คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผนโปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาที ประจำวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเฉลย VIP นะครับ หากท่านใดสนใจเข้ากลุ่มรับ VIP วิเคราะห์แบบนี้ก่อนใครของเสืออิดนะครับ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ในกลุ่มยังมีตัว VIP ประจำกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีนะครับ และ VIP ของทีมงานเสือ สี่สิบห้า นาทีอีกหลายท่าน ที่เข้ามาศึกษาแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์จากการอ่านราคาพูลดูราคาไหลใช้สถิติ เป็นแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์ ใครสนใจเข้ากลุ่มรับ VIP ของเสืออิดแบบนี้ก่อนใครนะครับ แอดไลน์ไปที่ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นครับ สรุปผลงานในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ที่เสืออิดให้ไว้ในฟุตบอลลีกสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ทีมเซนต์กาเลนนะครับ ก็มีประตูในครึ่งเวลาแรกในนาทีที่ สี่สิบห้าบวกสาม บาบากันไปอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันคู่ไหนครับ เราไปติดตามกันเลยครับ นี้เสืออิดจะพาไปวิเคราะห์สกอร์ในฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเคเซลิสปอร์นะครับ ในอันดับที่ สิบ เปิดบ้านรับการมาเยือนของอรัญญาสปอร์ทีมในอันดับที่ เจ็ด ของตารางนะครับ คู่นี้ลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนในบ้านเรา สถิติในการเจอกันของคู่นี้ทั้งหมด สิบสาม เกมนะครับ เป็นเจ้าบ้านเคลิยาสปอร์นั้นเอาชนะไปได้ สาม เกม และก็เสมอกันไป สาม เกม ส่วนทีมเยือนอรัญญาสปอร์สามารถเอาชนะไปได้ถึง เจ็ด เกมนะครับ โดยนัดล่าสุดนั้นเป็นทีมเยือนอรัญญาสปอร์นะครับ เปิดบ้านถล่มเอาชนะไปได้ถึง หก ประตูต่อสาม เล่นของทั้งสองทีมนะครับ เมื่อเรามาดูสถิติกันจะพบว่าเคลิยาสปอร์นั้นมีผลงานที่ดีเวลาลงเล่นในบ้านนะครับ โดย ห้า นัดล่าสุดนั้นสามารถเอาชนะไปได้ถึง ห้า เกม ส่วนฟอร์มการเล่นโดยรวมนะครับ ห้า นัดล่าสุดนั้นชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับ ส่วนทีมเยือนอรัญญาสปอร์นะครับ ห้า นัดล่าสุดเวลาเมื่อลงเล่นในนอกบ้านนะครับ ก็สามารถเอาชนะไปได้ถึง สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เช่นกัน และผลงานโดยรวมใน ห้า นัดล่าสุดนั้นสามารถเอาชนะไปได้ สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกม สถิติในการมีประตูของทั้งสองทีมนะครับ เจ้าบ้านเคลิยาสปอร์นั้นอยู่ในค่าเฉลี่ยที่ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ประตู หรือในหนึ่งนัดนั้นเกือบสามารถจะยิงได้ถึง สอง ประตูเลยทีเดียว ส่วนทีมเยือนอรัญญาสปอร์นั้นมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสี่ ต่อนัดนะครับ ส่วนสถิติในการเสียประตูของเจ้าบ้านเคลิยาสปอร์นั้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเก้า ก็เกือบจะเสียประตูเกือบจะทุกนัดนะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือการเสียประตูสถิติเสียประตูของทีมเยือนนั้นของอรัญญาสปอร์นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสี่ หรือเรียกได้ว่าเมื่อลงเล่นนอกบ้านนะครับจะเสียประตูนัดละ หนึ่ง ลูกเลยทีเดียว และราคาในวันนี้นะครับเปิดมาให้ทั้งสองทีมต่อเสมอกันนะครับ โดยราคาของทั้งสองทีมนั้นไม่มีใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบกันในราคาแฮนดิแคป เจ้านั้นมองว่าทั้งสองทีมมีความสูสีกันเป็นอย่างมากนะครับ ทั้งอันดับตารางคะแนนและก็สถิติในการเจอกัน และก็ผลงานในการผลิตสกอร์และเสียประตูนั้นก็มีความเท่าๆกันอยู่ ส่วนราคาพูนะครับก็ให้ความสำคัญกับทั้งสองทีมพอๆกันอีกเช่นเคย และก็พูเสมอเต็มเวลานั้นก็ยังคงบอกว่าวันนี้ทั้งสองทีมมีโอกาสที่ชนะกันได้ และก็มีโอกาสที่จะจบลงด้วยการเสมอกัน และราคาอื่นๆจะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาวิเคราะห์กันเลยครับ วันนี้เปิดมาให้ทั้งสองทีมต่อเสมอกันนะครับ จ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าห้า ให้เคลิยาสปอร์เจ้าบ้าน จ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ให้อรัญญาสปอร์ทีมเยือน ราคาพูตอนเปิดถ้าเคลิยาสปอร์ชนะจ่าย สองจุดหกสาม ถ้าเสมอกันจ่าย สามจุดสองห้า ถ้าทีมเยือนอรัญญาสปอร์ชนะจ่าย สองจุดหกศูนย์ เปิดนะครับ ราคาที่เปิดมาของราคาน้ำของแฮนดิแคปและและราคาพูของทั้งสองทีมนะครับ ดูเหมือนว่าเจ้านั้นจะให้ความสำคัญของทั้งคู่นั้นเท่ากันเลยทีเดียว โดยที่ไม่ได้ให้ใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบกันไปมากกว่า โดยตรงนี้นะครับเสืออิดบอกได้เพียงแค่ว่าเกมในวันนี้ทั้งสองทีมจากราคาเปิดนั้นมีความสูสีกัน สามารถที่จะเกิดขึ้นได้คือเคลิจาสปอร์ก็สามารถเอาชนะได้ และอายันลาสปอร์ก็มีโอกาสที่จะเอาชนะได้เช่นกัน กลายเป็นบอลสามหน้าที่แท้จริงที่ไม่มีใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบกันทั้งเรื่องราคาแฮนดิแคปและราคาพู ส่วนราคาพูเสมอเต็มเวลานะครับในตอนเปิดเปิดมาที่ สามจุดสองห้า ก็เป็นราคาพูที่ให้ความสำคัญว่าบอลคู่นี้มีโอกาสที่จะจบลงด้วยการเสมอกันอีกด้วยนะครับ นี่คือราคาเปิด ราคาในปัจจุบันนะครับยังคงให้ทั้งสองทีมต่อเสมอกัน ปัจจุบันมีการขยับน้ำนะครับมาให้น้ำ หนึ่งจุดศูนย์สาม ให้เคลิยาสปอร์จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดสาม ให้อรัญญาสปอร์ ราคาพูรอบนี้ถ้าเจ้าบ้านเคลิยาสปอร์ชนะจ่าย สองจุดเจ็ดห้า ถ้าเสมอกันจ่าย สามจุดสองศูนย์ ถ้าทีมเยือนอรัญญาสปอร์ชนะจ่าย สองจุดห้าศูนย์ จากราคาในปัจจุบันนะครับยังคงเป็นราคาแฮนดิแคปที่ต่อเสมอกันโดยที่ยังไม่มีใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบกันในเรื่องของราคาแฮนดิแคปนะครับ แต่มีความน่าสนใจคือในในราคาในปัจจุบันนั้นนะครับมีการขยับน้ำมาให้ความสำคัญกับทีมเยือนอรัญญาสปอร์มากขึ้น โดยปัจจุบันนั้นจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม หากอรัญญาสปอร์ชนะ ส่วนทีมเจ้าบ้านนะครับเคลิเจสปอร์นั้นน้ำขยับจากตอนเปิดที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ขยับไปที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม เป็นการขยับน้ำที่ขยับมาให้ความสำคัญเล็กๆนะครับกับทีมเยือนอรัญญาสปอร์ ส่วนราคาพูนะครับมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ก็คือว่าราคาพูในภาพรวมนั้นขยับมาให้ทีมเยือนอรัญญาสปอร์สอดคล้องกับราคาน้ำที่การจ่ายของราคาแฮนดิแคปนะครับ แต่ถึงอย่างไรนะครับ เมื่อราคายังบอกว่าต่อเพียงแค่ต่อเสมอ ไม่มีใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบในราคาแฮนดิแคป นั่นเท่ากับว่าทั้งสองทีมนั้นยังคงมีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนราคาพูเสมอเต็มเวลานั้นก็ขยับลงเพียงเล็กน้อย ก็ยังสามารถที่จะให้ความสำคัญกับหน้าเสมออยู่เหมือนเดิม ดังนั้นแล้วนะครับในเกมในวันนี้นะครับไม่ว่าคิริยาสปอร์หรืออรัญญาสปอร์จะเป็นฝ่ายเอาชนะได้ แต่สถิติที่ผ่านมาของทั้งสองทีมนั้นบอกว่าเมื่อลงเล่นกันนั้นจะเกิดประตูขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ลุ้นประตูทั้งสองฝั่งครับ และก่อนจากกันไปนะครับ หากท่านใดสนใจรูปแบบรายวันนะครับ สามารถสั่งซื้อผ่านแอดมิน โดยแอดไลน์ไปที่ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่ง หก แปด แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่ง หก แปด นะครับ โดยจะมีทรรศนะเพียงวันละ สิบห้า บาทเท่านั้น และยังได้รับ VIP จากแอดมิน สี่สิบห้า นาทีจำนวน สอง คู่ และ VIP ของทีมงานเสือ สี่สิบห้า นาทีอีก สาม คู่ รวมเป็น ห้า คู่ต่อวันในราคาเพียงแค่วันละ สิบห้า บาท และท่านใดสนใจรูปแบบรายวันนะครับ สามารถไปรับชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์สกอร์ หนึ่ง หก แปด ดอท คอม ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ขอให้คนที่ติดตามเสืออิดโชคดีครับ